นี่มินทำคุณเดย์สายหรือเปล่าคะเนี่ย
สายสิคะ
ขอโทษค่ะ มินมัวแต่เรื่องน้ำหอมอะ
วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ มินแค่ไม่มั่นใจเฉยๆ
ไม่มั่นใจเรื่อง ตอนที่คุณหยินเขายังไม่คบกับน้านะ น้าก็ไม่มั่นใจแบบนี้แหละ จะออกไปหาเขาแต่ละทีก็ต้องคอยคิดว่าเขาจะชอบน้ำหอมกลิ่นอะไร น่าจะใส่เสื้อสีอะไรไปหาเขา
แต่ว่าพี่หยินก็ชอบคุณเดย์อยู่ดีนี่คะ
ที่คุณหญิงก็ชอบน้านะ ไม่น่าจะชอบมาจากกลิ่นน้ำหอมหรือว่าสีเสื้อหรอก เขาน่าจะชอบน้าจากความจริงใจที่น้ามีให้เขา แล้วก็น้ารอเขาได้อย่างจริงจัง
รอ
ใช่ รอเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความรักเลยนะ อย่าลืมสิว่าคนเราเนี่ยเวลาไม่เท่ากัน
แล้วมินควรจะรอนานแค่ไหนคะ ถึงจะรู้ว่าควรจะไปต่อ หรือว่าพอแค่นี้
น้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าน้าไม่รู้ว่ามิ้นท์รอใคร หรือว่ารออะไร
งั้นวันนี้เลิกเรียนมินขอไปบ้านพี่หยินได้ไหมคะ
จะไปหาป้า ก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดไปเดี๋ยวน้าจะฝากผลไม้ไปให้เขาด้วย ไป งั้นเราไปกันได้แล้ว ไป
เมื่อกี้มึงพูดเลย เมื่อกี้มึงพูดอะไร พูดแหละ ไอ้มินแม่งไม่เคยทำอะไรเหี้ยๆแบบที่พวกมึงสองตัวพูดเลย
เขี่ยไปวันๆที่แท้ก็อ่อยอาจารย์แลกเกรดนี่เอง
ปากเก่งเหรอ
พอได้ละ
ก็ถ้าอีมิ้นไม่เอาตัวเข้าแลกอะจะไปไหนด้วยกันสองต่อสองทำไมวะ
มิ้น มึงอย่าไปสนใจพวกปัญญาอ่อนแบบพวกแม่งเลย ไปเถอะ
ไม่เป็นไร เวลาคนเราอ่ะ มันไม่เท่ากันหรอก ตลอด2 เดือนที่ผ่านมา กูอ่ะ เอาเวลาไปฝึกงาน แต่ว่าพวกมึงอ่ะ เอาเวลาไปสาระแนเรื่องคนอื่น ก็ถ้ามีความสุขมากกับการที่เอาเรื่องของกูไปพูดเสียหายๆ ก็เชิญ เพราะกูไม่แคร์ ถ้าว่างมากอ่ะ ก็เอาเวลาไปพัฒนาสมองบ้างนะ
ต้าถือเปล่า ยังถ่ายอะไรอยู่ได้อะ